คาถาบูชาพระศิวลี คาถาเรียกทรัพย์ ขอโชคลาภ คาถาบูชาพระศิวลี เป็นหนึ่งในคาถาขอโชคลาภ ขอทรัพย์สินเงินทอง ซึ่งพระศิวลีเถระ ท่านเป็นหนึ่งในแปดสิบพระอสีติมหาสาวกของพระพุทธเจ้า ที่ได้ทรงยกย่องพระศิวลี เป็นเอตทัคคะในทางที่มีลาภมาก คาถานี้นอกจากจะภาวนาเพื่อขอโชคลาภแล้ว ยังมีในเรื่องของการค้าขาย ติดต่อธุรกิจต่างๆให้ราบรื่นอีกด้วย โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ขาย ท่องก่อนนอน ก่อนออกไปขายของ เชื่อว่าจะขายดีมีกำไร ทั้งยังใช้ภาวนาเวลาเดินทางเพื่อคุ้มครองอันตรายต่างๆได้อีกด้วย วิธีท่องคาถาบูชาพระศิวลีให้เกิดทรัพย์ทวีคูณ ให้ภาวนาก่อนนอน หรือก่อนออกไปค้าขาย หรือคุยติดต่อธุรกิจต่างๆ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สีวลีจะมหาเถโร เทวตา นรปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิสัพพทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิสัพพทา สีวลีเถระคุณัง เอตังโสตถิลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร เทวตา นรปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิสัพพทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิสัพพทา สีวลีเถระคุณัง เอตังโสตถิลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร เทวตา นรปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิสัพพทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิสัพพทา สีวลีเถระคุณัง เอตังโสตถิลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร เทวตา นรปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิสัพพทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิสัพพทา สีวลีเถระคุณัง เอตังโสตถิลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร เทวตา นรปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิสัพพทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิสัพพทา สีวลีเถระคุณัง เอตังโสตถิลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร เทวตา นรปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิสัพพทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิสัพพทา สีวลีเถระคุณัง เอตังโสตถิลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร เทวตา นรปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิสัพพทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิสัพพทา สีวลีเถระคุณัง เอตังโสตถิลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร เทวตา นรปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิสัพพทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิสัพพทา สีวลีเถระคุณัง เอตังโสตถิลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร เทวตา นรปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิสัพพทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิสัพพทา สีวลีเถระคุณัง เอตังโสตถิลาภังภวันตุเม ขออำนาจบุญกุศลอันเกิดจากธรรมทานนี้ แผ่ไพศาลถึงกัลยาณมิตร คุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ให้บังเกิดความสุขความเจริญ สมบูรณ์พูนผลด้วยลาภยศ ทรัพย์สมบัติ พิพัฒนมงคล เจริญในธรรมกันทุกคนทุกท่านเทอญ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป กดแชร์เพื่อเป็นธรรมทาน ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังคลิปนี้ ขอบพระคุณมากค่ะ